สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมพามาชม การทำคานคอดินนะครับ ก็ก่อนที่จะทำการขุดร่องหรือว่า วางคานคอดินนะครับก็จะมีการตั้งระดับน้ำนะครับตรงเสาเห็นไหมครับ เนี่ยตรงเสาทุกต้นนะครับให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับตั้งระดับน้ำ นะทุกเสาทุกต้นเลยนะ เนี่ยสังเกตตั้งเสาทุกต้นนะครับเนี่ย เสาทุกต้นนะครับก็คือจะถ่ายให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับแล้วก็จะถ่ายจากระดับน้ำที่เราตั้งไว้นะครับลงไปด้านล่างครับ ให้เท่ากันทุกเสานะเพื่อที่จะได้วางแนวคาน ให้อยู่ในระดับเดียวกันนะตัวนี้ครับผมนะ เสาทุกต้นนะครับนะ ก็จะมีการวางระดับเห็นไหมครับ ให้แนวคาน คอดินที่เราจะเทให้มีระดับเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับเราจะมีการถ่ายระดับแล้วก็จะมีการวางเหล็กนะครับเห็นไหมครับ วางเหล็กที่เราผูกไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ครับผมนะ วางเหล็ก แล้วก็จะวางให้จะตัดเหล็กให้พอดีครับผมนะพอเด็ก ความกว้างของตัวเสานะครับแล้วจากนั้นก็จะมีการร้อยเหล็กครับร้อยเหล็กเข้าไปในรูนะแล้วก็ผูกนะครับตัวนี้ คุณผู้ชมครับสำหรับการขุด เซาะร่องสำหรับการเทคานคอดินก็จะมีการ ดึงแนวเชือกนะครับ เพื่อเซตระดับของคือแนวเชือกนี่คือจะเป็นระดับที่เราจะเทคานครับผมลากไปแล้ว ลากไป เพื่อทำการขุด ให้อยู่ในแนวเชือกอันนี้นะครับผมนะขุดเลาะไปเรื่อยนะตัวนี้ ค่อยๆซอกไปทีละต้นเสาระหว่างเสานะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการดึงแนวเชือกครับเพื่อให้รู้แนวของคานคอดินนะตัวนี้ ท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้จะเป็นเหล็กครับผม ที่เตรียมไว้สำหรับ เทคานคอดินนะครับเหล็กที่ผูกไว้ทั้งหมดเนี้ย นะครับ ผูกไว้ หลายวันแล้วเนี่ยเตรียมงานล่วงหน้า นะครับ ครับวันนี้ครับผมพามาชม การใส่เหล็ก ช่วงเสานะครับของคานคอดินนะ ดูครับใช้ตัวดัดเหล็กขนาดใหญ่นะครับในนี้ ร้อยเข้ามาในรูนะ ร้อยเข้ามาในรูแล้วก็ดัดเข้าหาโครงเหล็กที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ผูกลวดนะ โอ้อย่างแน่นหนานะครับตัวนี้ครับแข็งแรงจริงๆนะตัวนี้เหล็กกี่หุ่นนะพี่ขอโทษนะ เหล็ก4หุ่นครับผมเหล็กที่ใส่เข้าไปในรูก็จะ4หุ่นเหมือนกันนะ โอ้อย่างหนาตาช้างเลยตัวนี้ ดูช่วงนี้นะครับช่วงที่จะ slope นะ slope เพื่อเข้าไปหาเสานะผมนะ เข้าไปหาในรูเสาเลยตัวนี้ นะครับเข้าหารูเสานะตัวนี้แข็งแรงมากๆอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับ เอาละครับหยิบของปอนมาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับกับผมพามาชม ตอนที่เชื่อมเหล็กคานคอดินแล้ว หน้าตาเป็นยังไงนะครับดูครับ ดูแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงนะดูครับ ก็เชื่อมติดกันเลยนะอันบนก็เชื่อมนะ ดูครับ ร้อยเสาแล้วก็ ดัดเหล็กเชื่อมกับโครงนะ คานคอดินนะตัวนี้ด้านนู้นก็เหมือนกันนะด้านนู้น ครับ แข็งแรงมากดูแล้ว ดูด้านนี้นะครับ มาดูนะครับโอ้โห เชื่อม ก็ตอนนี้มันเสาเล็กนะก็ฝากบ้างอะไรบ้าง นะเอาเสาต้นเล็กนะเจาะมากไม่ได้เดี๋ยวแตก ดูด้านนี้นะครับ ตอนนี้หลังจากวางโครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเทปูนนะครับ ดูการเข้าแบบนะครับ เป็นเข้าแบบด้านบนนะ แบบลอยนะ